ผู้บ่าวไปใหม่
<laughs> เจ็บโลดสิเบิ่งตอนเจ็บนั่นล่ะ
เก็บเห็ดปวกใส่ถุ
เจ็บเห็ดปวก
ง
ให้เพิ่นเบิ่งตอนเจ็บนั่นล่ะเก็บเลี้ยง
ถามได้นะคะ
เอาไหมครับคนสวย คนสวยกินเห็ดเอากินเห็ด
ปกตินะมาลาน ห้าร้อย
ขอโทษ <laughs> ใส่มือฝรั่งขอโทษ
วันนี้ผู้บ่าวไม่ได้มานะคะ
อันนี้ไงกล้ารับประกันได้ค่ะว่า
ฮะ
ผู้บ่าวไม่มา
ไม่เฮ็ดมาแต่ทั้งอื่นของบ่กล้าเพราะว่าแม่ก็หลาย
ซื้อหยังซื้อปอม ซื้อไว้อะไรก่อน
ใคร
ไอ้ซ้ำนี่
ลูกน้องน้องชายซื้อไว้จังไดก่อน
สี่ร้อยก็เอาที่จ้ะ
ฮะ โทน
จ้ะ
สี่ร้อยก็ขายเลย
ซื้อโทษ
ซื้อโทน
แม่
ลูกไส้ ลูกไส้
ลูกชายเดียว
ลูกชายโทน
โทษ
ลูกชายเดียวก็เลยซื้อโทษ
ลูกข่อยก็ซื้อทองคำ
ทองคำก้อนทอแข็ง
อันนี้ทองคำ
<laughs> ทองคำก้อนทอแข็ง
ก็ได้ลูกชายเดียวหรือได้อึดผู้ชายอึดผู้ชายนะ
อืม
ตั้งมามีแต่ผู้หญิงค่ะถ้าชายเดียวชายเดียวเบิดทุกคนไปไปมามา
ลูกชายเดียว อืม บ่ อืม
ลูกแม่นี่นะมีแต่ชายเดียว
อันนี้ว่าผสมหล่นนะ
บ่อันนี้มันสิขายออก
อืม
ตัวนี้นะสามร้อย
อาจารย์บอกอึดผู้หญิงเนาะ
โอ้ยเห็ดปวก ใหม่ๆสดๆร้อนๆ
เอาแม่จ้าใหม่ๆสดๆ
อันนี้เห็ดเผาะกับใหม่ๆมาใหม่ๆอันนี้เขียดครับเขียด
ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ ตัวนี้สองร้อย เขียดโม่เขียดกระค่ำ
เขียดขาค่ำกำลังไข่ได้พอนะ
เครื่องกิโลได้แม่
กำลังไข่ได้พอกำลังไข่
สามร้อยนะคะ
กำลังไข่กำลังไข่ เขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันม่วน
เพราะว่า ป้าแหงจ้านะโมเพราะว่าเออแชทมาเมื่อคืนนี่ข่อยก็นอนแล้วล่ะดึกแหละ แซ่บอยู่ได้อเพิ่นว่าปลาแห้งแล้วก็ได้ปลาแห้งตัวน่ะ
ปันพวง โลละสามร้อยมัน มันบ่ โลละสามร้อย โลละสามร้อย หอย ปัง หอยเปลือกหนา หอยหวาน หอยหวานอยู่ในถุงนะครับหอยหวาน หอยหวานอยู่ในถุง อันนี้หอยเดือในถุง ถุงละร้อยถุงละร้อยหอยเดือนะครับหอยเดือ จะได้ถุงละร้อย อ่อนอ่อนอ่อน
เอาจักหมื่นเอาจักบาทนี่
สองร้อยสามสิบแม่ ถือคักแม่ถือคักเอา ลงแล้วจ้ะลงแล้วราคาลงแล้วครับ ลงแล้วแม่ลงแล้ว สองร้อยสามสิบนะครับถูกสุดแล้วครับนี่ ซื้อมือสามร้อยครับ มื้อนี้ถูกสุดแล้วแม่เอ้ยเฝ้าซื้อโลด ขันอยากละเฝ้ากิน ปลาเบิ่งปลาโขงไปเบิ่งปลาโขง ดูปลาโขง
บ่ได้สองใบเลยยายอ่อน
ปลาโขงแท้ๆเลยครับผม
สองสาม หนังได้หนึ่ง แม่โอ้ยจะหาหน่อย
ขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามเด้อช่องใหม่ๆนะครับกดติดตามนะครับช่องใหม่ๆขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับ กล้องอาจสิบ่ชัดมืออาจสิสั่นภาพสิบ่นิ่งก็ขออภัยหลาย กำลังฝึกหัดการถ่ายเด้อครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ